ใบบัวออกมาได้แล้วลูก หายแล้วสิบวันแล้วลูก มา ใบบัว มา มาเล่นข้างนอกมา มา ใบบัว ใบบัวแผลหายแล้วลูก มา เอาไงเนี่ย จะอยู่ในกรงตลอดไปเลยหรือเปล่า อืม จะอยู่ในกรงตลอดไปเลยเหรอ มาออกมา ใบบัว ใบบัว มาออกมาเร็ว นี่นี่ประตูเปิดให้แล้วลูกมา แผลหายแล้วลูกสิบวันแล้ว มา มาข้างนอก มาเปิดกรงให้แล้วเนี่ยลูก ออกมาเลย มา มาออกมาลูก มา ไปหาเพื่อนไหม ใบบัวไปหาเพื่อนไหมลูก ไปหาเพื่อนไหม ไปเปล่าหาเพื่อน ไม่เอาเหรอ ไม่ไปเหรอ เอ้า ไม่ชอบอยู่ข้างนอกเหรอ เข้ากรงอีกแล้ว ใบบัว เอ้า เอาไงเนี่ย คิดผิดหรือเปล่าเนี่ย เอ้า แผลหายแล้วลูก แผลหายแล้ว มาเล่นข้างนอกได้แล้ว ท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไร